ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีที่จะสร้างให้ธุรกิจคุณแข็งแรงนะครับทำให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าจากคุณ วันนี้ผมขอเล่าแนวทางในการทำการตลาดที่คุณจำเป็นต้องคิดจำเป็นต้องออกแบบสำหรับธุรกิจของคุณครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมขอเล่าแนวทางในการทำการตลาด สาม เรื่องที่สำคัญนะครับ ที่คนทำธุรกิจต้องทำความเข้าใจ ต้องคิดกับมันต้องสร้างและก็แสดงให้ลูกค้าของคุณรับรู้นะครับ ซึ่งถ้าคุณทำได้เนี่ยโอกาสที่ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นมีมากแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง สร้างความแตกต่าง กลยุทธ์การตลาดที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับ มันคือการสร้างความแตกต่าง มันคือสิ่งที่คุณเก่งจุดเด่นจุดแข็งของสินค้าหรือธุรกิจของคุณ ความแตกต่างของธุรกิจของคุณ ถ้าจะให้มันเจ๋งๆเลยนะครับ มันจำเป็นต้องเป็นความแตกต่างที่คุณทำได้ดีกว่าคู่แข่งของคุณด้วย ผมคิดว่าจริงๆแล้วคุณคุณก็คงพอรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะตอกย้ำแล้วก็ย้ำเตือนคุณว่าการสร้างความแตกต่างเป็นกลยุทธ์การตลาดที่สำคัญมากครับ ไม่รู้คุณโดนคำถามนี้เหมือนผมบ่อยๆหรือเปล่านะครับ ลูกค้าชอบยิงคำถามเด็ดถามเราเสมอนะครับว่าทำไมลูกค้าต้องตัดสินใจซื้อสินค้าหรือใช้บริการกับคุณ แตกต่างอะไรที่เขาจะไปซื้อจากคู่แข่งของคุณ ผมอยากอยากให้คุณเนี่ยลองนึกคำถามนี้แล้วลองตอบคำถามดูนะครับ แล้วคุณลองคิดดูสิว่าเมื่อคุณฟังคำตอบของคุณแล้วเนี่ยลูกค้ามีโอกาสที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของคุณหรือไม่ครับ ประเด็นของมันก็คือผมอยากให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะค้นหาพื้นที่ที่คุณเจ๋งแตกต่างและเก่งกว่าคู่แข่ง ถ้าคุณยังไม่มีหรือยังหาไม่เจอนะครับ คุณอาจจะต้องเริ่มสร้างมันขึ้นมาไอ้ความแตกต่างนี่ก็อย่างเช่นมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นการบริการที่สะดวกรวดเร็วของคุณ หรืออาจจะเป็นฟีเจอร์ของสินค้าของคุณที่สินค้าของคู่แข่งยังไม่มีหรือยังทำได้ไม่ดีเท่าครับ ในความคิดของผมนะ ตัวช่วยที่สำคัญคือตัวคุณเองครับ คุณสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจของคุณโดยใช้ตัวคุณเอง ยิ่งโดยเฉพาะอยู่ในงานที่ทำเกี่ยวกับงานบริการ หรือเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญงานซ่อมงานรักษา หรืออะไรที่คุณต้องแก้ปัญหากับลูกค้า คุณสามารถสร้างตัวตนของคุณให้มันโดดเด่น โดยใช้วิธีการการทำงานแบบมืออาชีพ ตรงเวลาซื่อสัตย์ไว้ใจได้ คุณเตรียมตัวเสมอเมื่อจะพบกับลูกค้า คุณมีความรู้ลึกรู้จริงในธุรกิจของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นความแตกต่างที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้และสามารถทำให้เหนือคู่แข่งของคุณได้ครับ ก่อนไปต่อนะครับผมขอแทรกนิดเดียวครับ ถ้าคุณยังไม่ subscribe ช่องของเรานะครับรบกวนกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ส่งวิดีโอไปให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ถ้าคุณ subscribe อยู่แล้วก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอตัวนี้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเลยก็รบกวนกดไลค์รัวๆครับ ข้อที่สอง ค้นหากลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะนำเสนอความแตกต่างให้ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคุณจำเป็นต้องค้นหากลุ่มเป้าหมายครับ กลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน คนคนไหนที่เขาจะเห็นคุณค่าความแตกต่างความเชี่ยวชาญของคุณ และที่สำคัญเขายอมที่จะจ่ายเงินเพิ่มสำหรับความแตกต่างที่คุณนำเสนอด้วย มันก็คือลูกค้าที่ผมและคุณอยากได้ครับ ดังนั้นเพื่อที่ให้คุณเนี่ยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในฝันของคุณเนี่ยคุณจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายในสองมุมใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกก็คือลักษณะของกลุ่มคน หรือภาษาอังกฤษเรียก demographics นะครับ ก็เป็นข้อมูลการตลาดทั่วพื้นฐานนี่แหละครับ เพศลูกค้าของคุณเนี่ยเพศอะไร อายุเท่าไหร่ มีรายได้ประมาณไหนอยู่จังหวัดอะไร อันนี้ข้อมูลเบสิก ข้อที่สองนะครับผมให้น้ำหนักมากที่สุดในชั่วโมงนี้เลย คือไลฟ์สไตล์ของลูกค้านั่นเอง สิ่งที่ลูกค้าในฝันของคุณชอบทำเขาชอบกินอะไรชอบทานอาหารอะไรมีปัญหาอะไรเขามีความหวังความคิดความอ่าน หรือความต้องการของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร และข้อมูลที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องค้นหาให้ได้ว่า เรื่องใหญ่ๆที่ลูกค้าคาใจ หรือเรื่องใหญ่ๆที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยยังไม่ตัดสินใจมาใช้บริการกับคุณ หรือยังไม่ตัดสินใจมาซื้อสินค้ากับคุณเนี่ยมันคือเรื่องอะไร แล้วคุณต้องพยายามหาคำตอบแก้ปัญหาให้กับลูกค้าครับ ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีความเข้าใจและเห็นภาพลูกค้าในฝันของคุณมากขึ้นครับทำให้คุณมีไอเดียในการทำการตลาดที่เหมาะสมทำให้คุณสร้างคอนเทนต์การยิงแอดของคุณได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับ เรื่องที่สามนะครับ คุณต้องโฟกัสแล้วก็นำเสนอความแตกต่างของคุณอย่างสม่ำเสมอ ให้คุณใช้เวลาแรงกายแรงใจ resource ต่างๆที่คุณมีเนี่ยโฟกัสไปที่กลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยเห็นถึงคุณค่าความแตกต่างที่คุณมี คุณใช้การตลาดออนไลน์ที่เหมาะสมเข้าถึงกับให้เข้าถึงลูกค้า แล้วก็นำเสนอจุดแตกต่าง ให้ลูกค้าซึมซับให้ลูกค้าเข้าใจ และ key สำคัญในการทำการตลาดให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือคุณต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับ ทั้งสามเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องคิด แล้วก็สร้างมันขึ้นมาสำหรับกลยุทธ์การตลาดของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอมาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เราพบกันใหม่ครับ